วันนี้ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการทำมีดหมอของหลวงพ่อเดิม ที่จะต้องนำแต่ละสิ่งแต่ละอันกว่าจะมาเป็นมีดหมอได้ ดูช่างน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงและน่าเกรงขามยิ่งนัก เชิญรับฟังได้เลยครับ หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างมีดหมอตามตำราหลวงพ่อเทศวัดสัททะเล ซึ่งหลวงพ่อเทศท่านได้สร้างขึ้นตามตำราของหลวงพ่อขำวัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ตามตำราเล่มนี้ หลวงพ่อเดิมท่านเรียนมาพร้อมหลวงพ่อลุ่ง วัดหนองศรีนวล เหตุที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างมีดหมอก็เพื่อสำหรับพกติดตัว เพราะสมัยก่อนนั้น บุคคลประพฤติตัวเป็นอันธพาล มีวิชาอาคมต่างๆ ท่านจึงทำออกมาเพื่อให้ลูกศิษย์และบุคคลต่างๆได้มีไว้ป้องกันตัว ส่วนผสมที่สำคัญของมีดหมอนั้นก็มีดังนี้ครับ หนึ่งตะปูสังขวานอน เป็นตะกั่วอ่อน ที่ยึดเครื่องไม้ในอุโบสถแทนตะปู เนื้ออ่อนมากหักงอได้ง่าย เมื่อหลวงพ่อไปสร้างอุโบสถใหม่ หรือของเก่าออกก็เก็บตะปูสังขวานอนนี้มา เพราะโบราณถือว่าได้ผ่านการสวดพระปฏิโมกข์เป็นประจำ ถือเป็นวัตถุอาถรรพ์อย่างหนึ่ง สองตะปูโลงผี ที่สับเปลือเผาแล้ว ก็เก็บเอาไว้ พร้อมกับเหล็กทิ่มผี เขาจะนำมามอบให้กับหลวงพ่อไว้ทำมีดหมอ สามบาดแตกชำรุด ถือเป็นอาถรรพ์วัตถุอย่างหนึ่ง หลวงพ่อจะลงอักขระแทนแผ่นยัน สี่เหล็กน้ำพี เป็นเหล็กที่ดีที่สุดในสมัยโบราณ ใช้ทำดาบออกศึกสงคราม ส่วนผสมที่กล่าวมาแล้วนี้ หลวงพ่อจะส่งให้ช่างตีมีดหลอมผสมกับเหล็กของช่างตีมีด เมื่อตีออกมาแล้ว ให้หลวงพ่อกำกับพระเวท ดังนั้นในมีดหมอของหลวงพ่อ จึงมีส่วนผสมสิ่งดังกล่าวนี้ทุกเล่ม หลังจากนั้นจึงส่งไปทำด้ามแล้วส่งกลับมาที่วัด นำอิทธิวัสดุ ที่หลวงพ่อกำหนดใส่ด้ามมีดนั้นมีดังนี้ หนึ่งผงอิทธิเจ หลวงพ่อลงผงอิทธิเจเองปลุกเสกจนดีแล้ว ดีทางคงกระพันและพูดผีปีศาจครามเกง สองเส้นเกษาหรือผมของหลวงพ่อ ที่ปลงในวันขึ้นสิบห้าค่ำแล้วรวบรวมไว้ สามตะกรุดสามกษัตริย์ ตะกรุดนี้ไม่ได้ม้วนเป็นแผ่นเงินทองนาค ลงอักขระเล็ก ว่าว่า อุทธังอัตโท ตัดพอดี กับความยาวของสันมีด เมื่อบรรจุวัสดุเหล่านี้เสร็จจึงปิดด้ามด้วยคลั่งผสมกาวพิเศษ แล้วจึงปลุกเสกต่อไป ช่างตีมีดของหลวงพ่อที่ขึ้นรูปได้สวยมีสองคน คือช่างฉิมบ้านโคกไม้เดนและช่างไข่ อยู่ที่พยุหคีรี และฝีมือของช่างทั้งสองมีแค่ มีข้อแตกต่างกันอย่างนี้ หนึ่งช่างฉิม ใบมีดของช่างฉิมนั้นตีได้อ่อนช้อย รูปลักษณะทั่วไปเรียกว่ารูปปลาหมอ คือตรงโคนที่ติดกันกันจะขนานกัน และบานออก ตรงส่วนที่ออกไปทางปลายโค้ง แล้วเรียวเข้าหากัน ปลายมีดโค้งงอนขึ้นปลายแหลมคล้ายปากปลาหมอโค้งขึ้นด้านบน ลายเสมาใบโพตอนล่างที่ติดกับกันนั้น จะเป็นใบเล็กและแกะกระหนกยาวกว่าช่างไข่ ลายคุมสันมีดคือลายร่องเลือด สำหรับมีดที่ต้องทำลายร่อง เพราะเวลาแทงแล้วจะได้ชักมีดออกได้สะดวก และเพื่อความสวยงาม ลายนี้ของช่างฉิมอยู่ห่างสันมีดมากกว่าช่างไข่ ปลายร่องนั้นจะมีลักษณะดอกไม้บานสวยงามมาก สันมีดของช่างฉิม จะตีมีดให้เป็นสันปลาหมอ กล่าวคือให้ดูครีบหลังของปลาหมอว่า จะเป็นสัน นั่นคือเป็นการเปรียบเทียบสันปลาหมอให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ให้ดูที่สันมีด ตอนปลายมีดของช่างฉิมจะเอียงจากด้านข้าง ทั้งสองข้างเข้าหาตรงกลาง ทำให้เกิดเป็นเส้นทิวเล็กๆบางๆขึ้นเป็นสัน จึงเรียกว่าสันปลาหมอ ของปลอมถึงทำได้ก็หนาปึกและจงใจทำ รูปแบบดังกล่าวนี้ช่างฉิมแกเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาเอง และทำเลียนแบบได้ยากมาก สอง ช่างไข่ ใบมีดของช่างไข่นั้นตีขนานกัน ตั้งแต่โคนมีดตรงกันจนถึงปลายมีด หากพิจารณาดูแล้วจะไม่ได้ป้องออก เหมือนมีดของช่างฉิม ปลายมีดของช่างไข่งอนขึ้นมากกว่าช่างฉิม ลักษณะคล้ายปลีกล้วย ลายเสมาใบโพ ตอนล่างที่ติดกับกันนั้น ของช่างไข่จะโตกว่าช่างฉิมเกือบเต็มใบทีเดียว ลวดลายละเอียดกว่าช่างฉิม ลายคุมสันมีด จะอยู่เกือบติดสันมีด ตอนปลาย จะหยาบกว่าช่างฉิมไม่เหมือนดอกไม้บาน สันมีดของช่างไข่ เป็นเส้นขนานธรรมดา ซึ่งแยกเด็ดขาดออกจากช่างฉิม และสันมีดของช่างไข่จะหนากว่าของช่างฉิม ฉะนั้น ของฝีมือที่ออกอาละวาดอยู่ในตลาดขณะนี้ จึงมักทำปลอม มีดของช่างไข่มากกว่าช่างฉิม สาม มีดหมอของหลวงพ่อเดิม แบ่งออกเป็นสามยุคด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ยุคต้น ยังไม่มีรูปแบบที่แน่นอนลงตัว ฉะนั้น ผู้ที่ต้องการมีดต่างคนต่างออกแบบกันขึ้นมาเอง แล้วจึงให้ช่างเหล็กตีให้ เสร็จแล้วก็ทำปลอกมีดให้พอดีกับมีด แล้วจึงนำไปให้หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกให้ แต่เท่าที่เคยพบเห็นส่วนใหญ่ จะมีลักษณะด้ามไม้ ฝักไม้ ปลอกมีด มักจะทำด้วยเหล็ก โลหะ อลูมิเนียม ทองเหลือง ดีบุกก็มี ส่วนแหมรัดฝักมีดก็ใช้โลหะชนิดเดียวกัน แต่บางครั้งเคยพบถักด้วยหวายเก้าเส้น เจ็ดเส้น ลักษณะการขึ้นหวายสวยงามมาก แต่ก็พบน้อยมาก สอง ยุคกลางกล่าวคือ ได้มีการพัฒนามาจากยุคต้น ซึ่งในยุคนี้มีดหมอได้มีลักษณะค่อนข้างลงตัวมากขึ้น สาม ยุคปลาย เป็นยุคที่ประชาชนมีความต้องการมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมากขึ้น เมื่อมีความต้องการเช่าหาจำนวนมาก กรรมการวัดหนองโพจึงได้ไปติดต่อว่าจ้าง ช่างที่พยุหคีรีให้ทำการตีมีดส่งมาที่วัดหนองโพ ซึ่งช่างที่ทำมีดในยุคนั้นมีช่างฉิม ช่างไข่ ช่างสอน และช่างแมน รวมแล้วสี่คน ช่วงแรกใบมีดจะเป็นรูปนาคสมพงษ์หรือลายนาคเกี้ยว ช่วงกลางการแกะสลักลายบนใบมีด มักนิยมลายใบเสมา สาม ช่วงปลายการแกะสลักบนใบมีดได้พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ เป็นลายเทพนม ลายน่องสิง ลายกนกผีเสื้อ ซึ่งมีปากกาที่นิยมกันในยุคปัจจุบันก็อยู่ยุคปลายเช่นกัน สี่ วิธีใช้มีดหมอของหลวงพ่อเดิม หนึ่ง ป้องกันคุณไสย เวลาพกติดตัวไม่ต้องกลัวถูกกระทำย่ำยี สอง ป้องกันศัตรูหมู่มารร้าย เป็นมหาอำนาจ เมตตาแคล้วคลาดและมหาอุด สาม ขับพูดผีปีศาจที่เข้าสิงคนธรรมดา หรือมีผู้ปล่อยเข้ามาสิง สี่ อาราธนาแก้คุณไสย หรือแก้เสนียดจันไรต่างๆ ตลอดจนฝันร้าย ห้า แก้อาถรรพ์ความคงกระพันต่างๆของคู่ต่อสู้ หก ดำงานั้นอาราธนาฝนกับฝาละมี หม้อดินด้วยน้ำล้างใบมีด แก้พิษสัตว์กัดต่อย เจ็ด ป้องกันอสรพิษ สัตว์ที่มีพิษต่างๆ แปด มีดหมอของหลวงพ่อเดิมไม่ทำอันตรายลูกศิษย์สำนักเดียวกัน เก้า บูชาไว้กับบ้านป้องกันอัคคีภัยและโจรผู้ร้าย จะรู้ตัวก่อนถ้าภัยมา สิบ เมื่อไปต่างถิ่นหรือต่างบ้าน หรือนอนกลางป่า ให้เอามีดของหลวงพ่อขีดขมาต่อแม่ธรณี ขีดไปรอบๆตัว จะไม่มีสิ่งใดเข้ามาทำอันตรายได้เลย สิบเอ็ด หากเดินทางน้ำกลัวอันตรายจะมี ให้คาบมีดไว้ในปาก หรือเอามีดโบกน้ำนำหน้าไปจะปลอดภัย สิบสอง เมื่อไปต่างถิ่นจะกินอาหาร แต่ไม่แน่ใจว่ามีพิษหรือไม่ ให้ใช้ด้ามมีดจุ่มลงในอาหาร ถ้ามีพิษงาจะเป็นสีดำ ถ้าเผลอกินอาหารเข้าไปแล้ว ให้เอามีดออกจากฝักแกว่งลงในแก้วน้ำกิน ทำให้ทุเลาหาหมอได้ทัน สิบสาม เมื่อฝีร้ายมีอาการกลัดหนอง เอาปลายมีดวนเป็นวงกลมเบาๆ รอบหัวฝี แล้วนึกถึงหลวงพ่อก็จะหาย สิบสี่ เมื่อถูกคุณหรือลมเพลมพัด ให้เอามีดของหลวงพ่อทำน้ำมนต์กินเข้าไป แล้วเอาปลายมีดไล่ก้อนที่บวมนั้น ถ้าเป็นคุณที่ถูกปล่อยมาจะหนีมีดของหลวงพ่อ ถ้าไม่มีอาการอะไรก็แสดงว่าบวมตามธรรมชาติ ข้อห้ามประจำของมีดหมอหลวงพ่อเดิม หนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นอกจากป้องกันตัวเท่านั้น สอง ห้ามนำมีดไปใช้ในทางที่ผิด เช่นรังแกคนอื่น หรือปล้นฆ่าก่อความเดือดร้อน สาม อย่าไปชู้กับเมียคนอื่น สี่ ถ้าไม่จำเป็น อย่าให้สตรีที่มีรอบเดือนถูกมีดของหลวงพ่อ เพราะเส้นกาสาและผงอิทิเจ เป็นปรปักษ์กับของต่ำอย่างแรง ห้า ห้ามทำร้ายศิษย์สำนักเดียวกัน เป็นไงครับท่านผู้ฟัง แต่ละสิ่งแต่ละอัน กว่าจะมาเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมได้ สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ